สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องการเข้าตรวจสอบรายวิชาของแต่ละห้องเรียนนะครับ โดยเราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ www.suratham.ac.th นะครับแล้วก็คลิกที่ภาพนี้นะครับเพื่อเข้าสู่รายละเอียดของแต่ละวิชานะครับ จากนั้นนะครับคลิกเลือกดูรายละเอียดของ แต่ละวิชาของเรานะครับ โดยคลิกที่ลิงก์ห้องเรียนของตนเองนะครับ นักเรียนจะต้องใช้อีเมลนะครับของโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์เท่านั้นนะครับหากนักเรียนลืมรหัสผ่านหรือไม่สามารถเข้าใช้งานอีเมลของโรงเรียนได้นะครับ ให้ประสานงานไปที่คุณครูที่ปรึกษานะครับ คุณครูประจำชั้นนะครับ ของตัวเองเพื่อแจ้งแก้ไขข้อมูลครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้า ดูรายละเอียด รายวิชาของแต่ละห้องเรียนได้นะครับ โดย มีรหัสเข้าชั้นเรียนนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้รับอีเมลเชิญให้เข้าชั้นเรียนครับ เรามาดูวิธีการเข้ากันนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ นะครับเว็บโรงเรียนนะครับ www.suratham.ac.th นะครับ เข้าไปที่ รูปนี้นะครับ การเข้าเรียนออนไลน์นะคะประจำปีภาคเรียนที่ 1 พศ 2564 นะครับ คลิกเข้าไปจะมี รายชื่อชั้นของตัวเองนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไป หลังจากนั้นสามารถนำรหัส ชั้นเรียนไปเข้า เรียนได้ครับ กับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ